หลังจากทีมออกจากวัดโป่งคำครับ ได้ลาท่านอาจารย์สมคิดแล้วก็ได้หาอะไรกินกันเรียบร้อยแล้ว ด้วยการเดินทางนี่เหนื่อยมาก หนึ่งคืนกับอีก2 วัน นะครับ วันนี้ก็เข้าที่พักแล้วครับ ศรี นาม่านรีสอร์ทนะฮะ ก็พักใกล้ๆใน ใกล้ๆอำเภอนี่แหละครับ ใกล้ๆกับวัดนี่แหละ ทุกคนก็เข้ามา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศเงียบครับ เงียบสงบดี เพราะว่าเป็น อำเภอที่ค่อนข้างจะเป็นชนบทนะถ้าที่อาจารย์สมคิดเล่าให้ฟัง ในอดีตเนี่ย ที่นี่เป็น เกษตรกรนะฮะเป็นชาวบ้านเกษตรกรจะเป็นส่วนใหญ่
พี่ขึ้นข้างบนแล้วพี่กำนัน
ครับ
ได้แล้วค่ะพี่
อ๋อเป็นข้างบนนะฮะ
เอาโย
ฮะ
โอ้แต่เราข้างล่างเลยบ่อยขึ้นน้องบน
อ้าวรอกันนี่ <laughs> ก็จะมีประตู ไม้นะฮะแล้วก็เดินเข้าห้อง สวยงามมากครับแต่ว่า ผม พักข้างล่างนะครับตกลงพักข้างล่างข้างบน โอเค ได้สลับกัน อากาศเย็นสบายครับที่นี่ เป็นเพราะว่า ถึงจะไม่หนาวแต่ก็ อากาศค่อนข้างจะเย็นแต่ก็ไม่มากนะฮะ บรรยากาศดีอยู่ติดถนนเลยครับ คือห้องพักนะครับ เป็นห้องเล็กๆครับ เหมาะสำหรับนอน2ท่านหรือท่านเดียวห้องน้ำก็โอเคครับ ค่อนข้างจะแคบแต่ก็ได้อยู่นะฮะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีที่ดูดอากาศก็ถ้าอากาศเย็นๆก็มีเครื่องทำอุ่นก็ โดยเฉพาะ <laughs> คนปากใต้ที่มาเที่ยว นะส่วนใหญ่ก็หนาวทนหนาวไม่ค่อยจะได้กันนะฮะ และคณะอีกชุดหนึ่งก็ไปนอนอีกที่หนึ่งอยู่ติดถนนแต่ว่ารถไม่เยอะคงไม่มีเสียงรบกวนเพราะเป็นถนนเล็กๆเข้ามาที่นี่ อยู่ในชุมชน ของตำบลหลู่พงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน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 ก็เงียบสงบดี ดูจากในกล้องเนี่ยค่อนข้างจะมืดนะครับแต่ว่า แสงก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเขาใช้หลอดไฟที่ แสงสว่าง ไม่แรงมากนะครับ ห้องหนึ่งนี่ใครนอนอ่ะ
น้องค่ะได้ไหมคะ
อ๋อห้องนี้คนสวยนอนนะฮะ ก็ คล้ายๆกันครับรูปลักษณ์แต่ว่าเตียงจะเล็กไปหน่อยนึง
มันต้องคนสนิทอะมานอนด้วยกันแบบนี้
วัดทางเหนือเขาจะนอนมีที่พักได้เลย
นะกับพี่ตรงไม่ได้สนิทกันใช่ไหม
พี่ถอดผ้าเช็ดตัวมาให้แล้วก็เขาไปเอาที่บ้านอื่นก่อน
สนิทเลย ผ้าเช็ดตัวมีอยู่ผ้าห่ม
ผ้าห่ม ที่เขาให้แล้วพี่บอก
นี่คือบทสนทนาสั้นๆของสาวๆนะครับ
ไม่สั้นเท่าไหร่แล้วค่ะจับจะยาวแล้วเนี่ยเอาไปเผยแพร่ด้วยไม่ได้เลย
เข้าไปนอนพี่คะเข้าไปนอนทีค่ะ
ใช่น้องเขากลัวผีหลอกเพราะว่าเขาเมื่อคืนเขาพักเนี่ยเขาเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็แขกคนที่พักก่อนหน้าเนี่ยลืมชุดเอาไว้พอมันเห็นชุดปั๊บมันก็จินตนาการเลย
ชุดอะไรอะ ไม่รู้ของใคร
ฮะ
ชุดผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะเป็นชุดผู้หญิงอะตอน
ชุดชั้นในหรือชุดอะไร
ชุดธรรมดาเสื้อผ้าธรรมดา
ใจหายเหมือนกัน
แขกลืมเอาไว้อะไรประมาณนี้พี่ออกมาตอน 4:30 แล้วเขาน้องเขาก็ยืนอยู่ที่รถแล้ว
อยู่ได้เลย
ยังไม่มี5 นาฬิกาเลยครับ มีเด็กปากดีมาเคาะกระจก ต้องตื่นอีกแล้ว จะไปขึ้นดอยกัน วันนี้เราจะไป แอลดอย
เอลดอยมึง
ตอนเช้าหมอกเยอะ ได้คุยกับ พี่ชาย ที่ดูแลที่พักเขาบอกว่าช่วงนี้บนดอยอากาศหนาว ส่วนข้างล่างเนี่ย ก็จะมีหมอกเยอะอย่างเงี้ยฮะตอนนี้ก็ 5:30 น.ช่วงเช้านะ คนย่านนี้ก็เขาตื่นกันแล้วครับ
ถ่ายตรงหมอกเนี่ยอย่างสวยเลย
อ๋อหมอกสวยใช่ไหมแต่คุณป้าไม่ได้สวยใช่ไหม
วันนี้เตรียมพร้อมค่ะ
ชุดสวยมากครับ โอ้โหเหมาะสำหรับขึ้นดอยจริงๆเลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปหากาแฟ
เดี๋ยวจะเอาผ้าพันคอหน่อยค่ะนี่ถ้ามี
ทานกันก่อนนะเดี๋ยวมีกาแฟเย็นกาแฟร้อนตรงนี้เขาเอาลงมาให้ละ
อ้าวนี่นะคะ นี่สำหรับขึ้นดอย
โอ้งามงามงาม โอเคไปกินกาแฟกัน เรา และคณะนะฮะออกจากที่พัก ช่วงเช้านี่หมอกเยอะมาก เป้าหมายข้างหน้าก็จะไปที่ ถนนหมายเลข3นะฮะ จากนั้นก็จะขึ้นไปที่สปันนะฮะและอีกหลายๆที่รวมถึงบ่อเกลือ 6:15 น.โดยประมาณถนนในหมู่บ้านครับจะเห็นบรรยากาศ ของ วิถีชีวิตของชาวบ้านย่านนี้นะฮะ แต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจก็จะเป็นหมอกแล้วครับช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้ทุกวันครับเท่าที่คุยกับ เจ้าของที่พักแต่ถ้าเป็นบนดอยเนี่ย ก็จะสว่างเร็วกว่าข้างล่าง แล้วก็จะเห็นหมอกเป็น ทะเลหมอกสวยงามครับแต่คณะเรา ไม่รู้ว่าจะขึ้นทันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตรงนี้ เขาเรียกว่าดอยอะไร ครับขึ้นมาเนี่ยช่วงนี้ จะขึ้นภูค่อนข้างจะสูงพอประมาณ บริเวณริมทางตรงนี้ก็เป็นที่กางเต็นท์เป็นลานกางเต็นท์นะฮะสวยงามเส้นทางนี้ไป อำเภอบ่อเกลือนะครับ หมอกข้างบนเนี่ย จะไม่มีนะฮะ ก็ค่อนข้างจะสูง ระหว่างทางครับ ผ่านถนน I love you ก็แวะกัน ยืดเส้นยืดสาย อากาศบนนี้ค่อนข้างจะอากาศเย็นสบายนะครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจ ลมโชยมา เย็นสบายนะครับ ที่นี่ยังมีที่พักเล็กๆ ให้สำหรับท่านที่สนใจมานอน เล่นค้างคืนนะฮะที่ตรงถนน I love you ถ่ายรูปกัน หนุกหนาน อันนี้คือ 101 ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเฉียงทางนี้อีก
ระวังรถเด้อ เอาให้ไวแหลมให้ไวรถมา หลายคันที่ขึ้นเนินมาเนี่ยก็ต้องพุ่งอะต้องเร่งขึ้นมานะ ค่อนข้างจะสูงนะ
รถเบา
เออใช่ใช่ดูแล้วมันสูง
เย็นเย็นนู่นนู่นนู่น
แต่น่าแปลกใจที่ ชาวไร่ ชาวสวนที่นี่ ก็ยังคงนิยมปลูกข้าวโพดกัน สังเกตเห็นทุกอำเภอ ที่หลายๆคนเรียกว่าเขาหัวโล้นนะครับ เห็นได้ชัดนะว่าพวกเรานี่เป็นชะโงกทัวร์จริงๆ <laughs> ใช้เวลา อันสั้นนะครับกับ ทิวทัศน์ระดับพันล้าน แต่เราได้แค่นี้ กับ3นาที ที่มีค่า อีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้ก็เขาเรียกว่าจุดถนนหมายเลข3ถนน ที่ โค้งเป็นเลข3ครับ จุดนี้เป็นจุด เช็คอินอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหลายๆที่นะฮะหลายๆท่าน มักจะมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ซึ่งช่วงเช้าเนี่ย เส้นนี้ถนนหมายเลข3เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่ผ่านขึ้นไป ยังอำเภอบ่อเกลือแล้วก็หลายๆสถานที่ท่องเที่ยว คณะของเราเองก็ ผ่านตรงนี้เช่นกันครับ ลักษณะของถนนก็จะเป็น โค้ง ขวา โค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวาสลับ มองดูคล้ายกับ เลข3นั่นเองครับ อากาศก็เย็นสบายครับ ไม่ถึงกับเย็นมากนะฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกที่มองเป็นเลข3ที่จุดเช็คอินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเลข3แต่ขณะเดียวกันถ้าช่วงเช้าเนี่ยมันก็จะมีแสงอาทิตย์ส่องเข้า กล้องพอดีเลย นี่คณะของพวกเรานะครับยืนรอให้พวกเราถ่ายกันอยู่นะฮะ <laughs> ต้องสลับเป็นกล้องถ่ายรูปก่อน นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ เส้นทางไปบ่อเกลือ
ตรงนี้หมอกค่อนข้างจะหนาแล้วก็เยอะมาก ก็อยู่ที่ 8 นาฬิกาครับ ช่วงเช้าเส้นทางด้านล่าง ก็จะลงเป็นเส้นทางลงจากเขานะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนดอยเลยนะฮะ เส้นทางข้างล่างก็สวยงามครับรถของเรารู้สึกเหม็นคลัตช์นะครับ เป็นรถที่วิ่งทางเรียบฮะ นานๆขึ้นมาบนดอยก็ คลัตช์ก็ทำงานหนักเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์ภูฟ้าพัฒนา นะครับของพระเทพ เป็น แหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งศึกษาเพาะพันธุ์ไม้ ต่างๆนะครับ เราและคณะก็ มาหา อาหารเช้าทานกันนะครับ อากาศเย็นพอๆกับห้องแอร์ บรรยากาศดีครับ ที่นี่ก็มี เจ้าหน้าที่มีศูนย์อาหาร นะเราก็อาศัยที่นี่ครับมาทานอาหารเช้ากัน มันนี่คือบรรยากาศที่ เก็บมาฝากกันนะครับ ทางนี้ทางลงไปห้องน้ำ เวลาขึ้นนั่งรถขึ้นดอย ทางโค้งๆนะฮะ เก่งยังไงก็มีมึนหัว เป็นเรื่องธรรมดา บรรยากาศดีครับ นี่ขนาดห้องน้ำยังบรรยากาศดี สวยงามมาก นี่ก็เป็น ร้านอาหารนะครับ จะมีพันธุ์ต้นกล้าพันธุ์ไม้ต่างๆโชว์ด้วย บรรยากาศน่านั่ง ในมุมสูง สวยงามมาก นี่คือบรรยากาศ บริเวณ ที่เราจะ กินอาหารเช้ากัน ด้านล่างก็จะเป็น สวนต้นไม้นะฮะสวนดอกไม้ จัดได้สวยงามครับ น่าทึ่ง เราจะลงไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างด้านล่าง เป็นชุดความรู้ของการ ทำการเกษตรที่หลากหลาย นะฮะที่นี่มี ให้ศึกษาเรียนรู้เยอะมาก มันเป็นบรรยากาศด้านล่างครับ อากาศไม่เย็นเท่าไหร่ครับแต่ก็ถือว่าเย็นสบาย พอๆกับ อากาศพอๆกับในรถละครับในห้องแอร์ ธรรมดาเลย ผมเองก็ไม่เคยมานะที่นี่ ก็เป็นครั้งแรกครับ ที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมจุดนี้เนี่ยจะ อยู่ในส่วนของอำเภอบ่อเกลือของจังหวัดน่านนะครับ อ๋อครัวอยู่ฝั่งนี้ครับ ด้านนี้เป็น ด้าน ห้องอาหาร อาคารเขาค่อนข้างจะเยอะ นี่เป็นตัวอย่างวิธีการแต่งซุ้ม ของต้นหม่นนะฮะ สวยงามมาก เขาจัดการทรงพุ่มของต้นหม่น ให้มีความสูง ระดับหัวพอดีครับเดินลอด เข้าอาคารได้ ทำให้มีเป็นร่มเงาแล้วก็เก็บลูกหม่นได้สะดวก เยอะมากครับลูกหม่นเช้านี้ครับเรา มาใช้บริการอาหารเช้า ที่ศูนย์นี่แหละครับ เป็นเมนูเดียวเลยครับนั่นก็คือ กะเพราหมูไข่ดาว คือแบบว่าต้องรีบกินรีบไปฮะ <laughs> เวลามีจำกัด กะเพรานี่ก็เพิ่งแม่บ้านเขาเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้านี่เองครับอยู่ใกล้ๆเนี่ย เราเป็น ชุดแรกที่เข้ามา สั่ง อาหารเช้าที่นี่ทาน ลองชิมหน่อย อร่อยครับจะได้กินรสจัดจ้าน รสชาติดีครับ ออกเผ็ด นิดๆสิ่งที่ขาดไม่ได้ พริกน้ำปลา น้ำหอมด้วยเหรอ อ๋อพริกหมดแล้วครับเหลือแต่น้ำปลา คณะของพวกเราก็มาถึง หมู่บ้าน บ่อเกลือนะครับ หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบ่อเกลือ ที่นี่เป็น หมู่บ้าน ที่ทำบ่อเกลือเป็นเกลือสินเธาว์เกลือโบราณครับเกลือโบราณ800 ปี นะฮะ ก็เป็นวิสาหกิจชุมชน การท่องเที่ยว บริเวณข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะฮะหลากหลายเลยทีเดียว ตรงจุดนี้เป็นจุด บ่อน้ำ ที่มีความเค็ม นะฮะมีรสชาติเค็มมากเป็นบ่อโบราณเลย น้ำพวกนี้นะเขาก็ตักขึ้นมา แล้วมาตากแดดให้ตกผลึกเป็นเกลือครับ
พี่น้องอยากถ่ายรูป เรื่องคำอนุญาตน่าจะไม่มี
อันนี้
อันนั้น body scrub ค่ะ
ใช้เกลือเหรอ
จาก
อ๋อ มันมีอะไรน้องคะ
อันนั้นจะเป็นแช่ผักผลไม้
เรือของ
ค่ะดูดซับสารเคมีตกค้างค่ะ
ชาโค น้องน้องคะไอเนี่ยมันมีเป็นผงอะไรบ้างคะผงขมิ้น
มีผงขมิ้นมะขาม
มะขาม
ชาโคนมสดกาแฟอัญชัน
ชาโค
แล้วก็แต่งเป็นกลิ่นกุหลาบธนาคารฝางค่ะสีแดงจ้ะ
น้องที่แช่ผักกันถุงเท่าไหร่คะ
70 บาทค่ะ3ห่อ 200
เอามา
น้องเอานี่ก่อนลูกอ่ะ
เอามาสามห่อที่เอาไปฝาก
นี่เหรอ
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
สามห่อเลยเหรอ
3ห่อ200
เดี๋ยวไปแจกใครสนใจ
อันนี้มันทำไมมันสีดำนะ
ชาโคไง
ดอกเกลือผสมผงถ่านค่ะ
ดอกเกลือผสมถ่านดอกเกลือผสม
อ๋
charcoal นะคะ
ถ่าน
อ
และอันนี้คืออะไร
คือ body scrub ค่ะ
ที่ซื้อน้องเขาโฆษณาดีนะเนี่ย
จ้ะ
มันต้องเอาไปทำยังไงนี่สครับได้เลยเหรอ
ก็ scrub ได้เลยขัดได้เลยขัดขี้ไคลมีฟองสบู่ค่ะ 3ห่อ 100
ตัวเองเอาเป๋าตังเรามาป่ะ ไม่เดี๋ยวโอน
หมายถึงว่าบ่อนี้เป็นบ่อสาธารณะของหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ ทุกคนมีสิทธิ์มาตัก มันมี2บ่อค่ะ แบ่งกันใช้30คนที่ทำแบบนี้ อันนี้ของพ่อ58ปีละ
แล้วของน้องน้องเอาของน้ำเกลือมาจากไหน
บ่อนึง
นู่นนะคะ
มันมีบ่อที่
บ่อที่ขุดขึ้นมาใหม่มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ เจาะอีกก็เป็นน้ำบาดาล น้ำกินน้ำใช้น้ำอาบทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อ แต่ความลึกนี่เท่ากันกับน้ำบาดาล
อันนี้4 เมตร 5 เมตรเองค่ะไม่ได้ลึกมากนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าบ่อนู้น ขุดใหม่ทำใหม่ลึกค่ะ เกือบ20 เมตรค่ะ
นั่นก็หมายความว่าคือต้องเป็นบ่อโบราณเท่านั้นถึงจะมีน้ำเกลือ
ใช่ค่ะมีเฉพาะ
ที่คนโบราณขุดพบ
มีแค่2บ่อที่เค็มเจาะอีกมันไม่มีแล้วเนาะน้ำเค็มหนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็น
เพราะอะไร
แบบไหน
เข้าใจเข้าใจ
ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะน้ำธรณีเขาก็บอกว่าเป็นทะเลมาก่อนจบแค่นั้นเขาไม่ได้บอก
ครับ แต่ไม่มีไอโอดีน
จริงๆในน้ำมันมีค่ะ แต่ว่าเราใช้ไฟจุดเดือดมันเกิน100 องศาไอโอดีนมันเลยระเหยแห้งไปกับเกลือ
อ๋อ
ก็เหลือเกลือโซเดียมคลอไรด์เกลือเพียวๆ ก็เกลือแกงทั่วไปนี่แหละค่ะ ใช้เป็นเครื่องชูรสเหมือนกัน
อ๋อครับ
แต่ถ้าทางสมุทรสาครอ่ะเขาใช้แบบพลังงานลมพลังงานแดดเนาะจุดเดือดมันไม่เกิน 8-90 องศา มันก็หลงเหลือไอโอดีนอยู่บ้างถามว่าพอไหมก็ไม่พอก็ต้องส่งให้เขาฟอกขาวป่นละเอียดแล้วก็เติมไอโอดีนให้ได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันค่ะ
น้องใช้ไม้จากไหนมาครับไม้ที่เอามาเผาเนี่ย
อันนี้ซื้อไหมลำไย
อ๋อ
มาจากอำเภอปัวค่ะ
คือไม้ฟืนเนี่ยเราต้องใช้เยอะเหมือนกันเพราะเราต้องต้มทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเผาทั้งวัน 24 ชั่วโมงพี่
เพราะฉะนั้นไม้เนี่ยมันก็ต้องหายากต้องซื้อเข้ามา แล้วก็ใช้เวลาสั้นๆครับแวะมาซื้อเกลือกันเพราะว่า เกลือที่บ้านเราที่ชุมพรเนี่ย รสชาติมันไม่อร่อยเหมือนที่นี่ นะฮะต้องขับรถมาประมาณสัก 1,200 กิโลถึงจะได้เกลือที่อร่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปสปันกันต่อ อันนี้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเลยใช่ไหม ชื่อหมู่บ้านบ่อเกลือเลยใช่ไหมฮะอันนี้เป็นในตัวอำเภอเลยใช่ไหมอำเภอบ่อเกลือใช่ปะ ถนนนี่แคบไปเลยนะก็ขยายไม่ได้นะมันเหมือนกับที่ทางรถไฟที่เขาขายข้างทางตลาดโฮลมหุกนี่เป็นบรรยากาศบริเวณในตัว ชุมชน บ่อเกลือนะครับมีทั้งเขาทั้งภู ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนอกจากเขากับภู ด้วยความรวดเร็วครับ เราก็มาถึง หมู่บ้านสปันนะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของอำเภอบ่อเกลือนะครับที่นี่ คือลานจอดรถของน้ำตกสปันครู่หนึ่งเราจะขึ้นไปเที่ยวเก็บภาพก็ประมาณเที่ยงอะนะ แต่ว่า ตรงนี้ความชื้นค่อนข้างจะสูงมากเลยครับตรงริมเนี่ย ที่น้องเบาหวิวเดินเนี่ยก็จะเป็นธารน้ำไหลที่มาจากน้ำตก เป็นธารน้ำเล็กๆครับ มีพันไม้นานาชนิด ใหญ่โตสวยงามนี่คือธรรมชาติที่แท้จริงครับ และที่หลายๆคน ต้องการโดยเฉพาะพี่น้องชุมชนเมืองอันนี้น่าจะเป็นต้นมะไฟป่าแน่เลย ต้นนี้นะครับ ฝน ไม่ได้ตกครับน้ำ ก็เลยไม่ ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนภาคใต้ครับ ตอนนี้ ทราบข่าวว่าฝนเยอะมาก อ๋อมีอะไรขายมั่งอ๋อมีกล้วยย่าง มีมัน ข้าวโพดโอ้ น่าทานครับ อะไรนะนี่เขาเรียกอะไรนะ
เปรี้ยวไหม
มะเขาควายครับ
มาสี่ตัวนี่ตัวนึง
อันนี้เปรี้ยวไหม
ต้นเป็นยังไงครับเนี่ย
ต้นเป็นเถาวัลย์ครับ
อ๋
เถาวัลย์สูงค่ะหารากยากนะคะ
อรสชาติเปรี้ยวๆใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีเฉพาะที่น่านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่มีไม่ใช่น่านค่ะมีที่บ่อเกลือบนนี้เลย
อ๋อนั่งไม่มีที่นั่นก็ไม่มี
น่านก็มาซื้อที่นี่ ไม่มีค่ะ ที่เห็นที่น่านหรือกรุงเทพคือเขาซื้อกลับไป
อ๋อ อ๋อ
ซื้อที่นี่
ที่มันจะคล้ายนั้นนะคะลูกมะปิงบ้านเรามาเลยนะ
คล้ายมะดันไหมแต่ว่ามันจะหอมกว่า
มะดันมะดัน
มะเขา
มะเขาควาย
แต่สลิปปิ้งน้ำจะเยอะ
ควาย
ชิมดูสิ
เปรี้ยวกินเปรี้ยวอร่อยดี
ต้นมันยังไงเนี่ย
แค่เมารถมาโค้ง
แต่อยากกินแบบดองพี่กินแบบสดอร่อยพี่กินดองเหรอ
ต้นเหมือนต้นตะลิงปิงไหม
พี่กินแบบสดนี่แบบสดไหม
อืม อืมอืมอืม
แบบสดมันจะเปรี้ยวอร่อย
ที่ก็มีลูกค้าเยอะพอ แย่งไป60 บาท3 อัน
อ๋อ
จะเอาขึ้นเครื่อง
อันนี้แบบสดนะฮะมันจะมีแบบสดกับแบบดองนะครับ
ไม่ชิมเลย
มันจะ
เป็นน้ำเสร็จยัง
เอาเลยครับ
ออกตามฤดูกาลค่ะถ่ายรูปได้ค่ะ
พี่ถ่ายตัวพี่เอง เปรี้ยว
มันจะออกแต่หน้าหนาวนะคะ ปีหนึ่งออก
แต่ก็ไม่มากนะกลมกล่อม
มันเป็นไม้ป่าใช่ไหมครับ
น้องว่ามันกินอร่อยกว่าไอ้นั่นนะไอ้นู่นเปรี้ยวมากของบ้านเรานะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเปลือก
อ๋อ
เปลือกมัน
มันก็กินเปลือกได้เลย
ทานได้หมดเลยค่ะได้เลย
มีเฉพาะที่บ่อเกลือเลยนะ
ค่ะ มีที่บนบ่อเกลือเลย
แล้วถ้าเป็นแบบนี้มัน
เปรี้ยวเหมือนที่เราจิ้มนั่นแหละสด
แล้วมีใครจะเอาไปขยายพันธุ์ปลูกที่อื่นไหมฮะ
อ๋อ
มีไหม
ไม่ติดค่ะ เพราะว่ามันจะออกของมันเอง
เหรอ เอาไปก็
ตอนนี้เขากำลัง
ไม่ติดไม่ติดลูก
วิจัยว่าจะลองปลูกดูว่ามันจะติดไหมมันจะปลิวเหมือนนุ่นนะข้างในมัน
อ๋อ
แล้วแต่มันจะออกค่ะอยู่ในป่าเย็น
เราขอกินข้าวโพดก่อน
เอาสักสองกล่องเลยเดี๋ยวไว้กันไม่ก็กล่องนึง
ตอนนี้เราก็ได้ข้าวโพดมานะฮะ ข้าวโพดย่าง กินรองท้องก่อนเที่ยง จะได้มีแรงขึ้นน้ำตก
ขับรถอะง่วงอะค่ะเนี่ยตาสว่างเลย ขับเมารถ
ข้าวโพดก็หวานมากครับ หวาน แล้วคณะบางส่วน ก็ตัดสินใจขึ้นไปบนน้ำตกนะครับ ไม่ได้มาอาบน้ำตกหรือไม่ได้มาเล่นน้ำตก แต่จะขึ้นไปดูบรรยากาศของน้ำตกที่นี่บ้านสะปันระยะทางที่เดินเนี่ยมันกี่เมตร หนึ่งรู้ไหมว่าเดินกันกี่เมตร
ไม่รู้เขาบอก500 เมตรเขาว่านะ
ครึ่งกิโล
แต่ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ฝั่งเนี้ย
ไม่น่าจะไกลนะ เป็นเขตป่า เป็นอุทยาน เป็นป่าอนุรักษ์ก็แน่นอนครับว่าพันไม้หรือต้นไม้เนี่ยก็ยังสมบูรณ์อยู่
เดินมาเจอด้วยกัน
ถ้าใครที่หลงไหลในต้นไม้พันไม้ธรรมชาติก็จะน่าชื่นชมมากครับ แต่ส่วนผมเองเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักพันไม้ป่ามากนัก รู้จักไม่กี่ชนิด ตรงนี้ก็เป็นจุดชมน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้
ถ้าอยู่ตรงนี้มันไปดูให้ถ้ามันดีจะโทรมา
ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เล่นน้ำนะฮะ แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะฮะ ยามน้ำป่าไหลหลากนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะ ให้เร็ว เพราะยังไม่ถึง ยังมีข้างในนู้นอีกไง
ตรงนี้แล้วที่เขาบอกว่าอาบน้ำได้แล้ว
อ๋อใช่ น่าจะอาบน้ำยังไง น้ำอุ่นที่ห้องพักยังไม่อาบกันเลย <laughs> ขี้เกียจ อ่ะ เราเดินกันต่อ จะมีอีกระยะหนึ่ง
ไปเลยจ้า
จริงๆแล้วมีกี่ระยะนะทั้งหมด
ที่สัมภาษณ์แม่ค้ามาเมื่อกี้ข้างล่างเขาบอกมี3 ตอน
อ๋อ
เราไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามี แต่เขาบอกว่าไอ้ที่ ไฟสูงสุดน่ะ อีกประมาณ 700 เมตรนะเมื่อกี้
และแล้วครับเรา5คนก็ ตัดสินใจ <laughs> ไม่ขึ้นนะฮะเพราะยังมีอีกประมาณ400 เมตรหรือครึ่งกิโล เพราะว่าเรามีเวลาจำกัด แล้วก็ ยังมีสถานที่ที่ต้องแวะไป เยี่ยมชมอีกหลายสถานที่ก็เลยต้อง bye bye กับน้ำตกสปัน เดินกันไปถึงไหนครับ เหรอไกลไกลเกินใช่ไหม <laughs> ผมก็ตัดสินใจเหมือนกันว่า เอาละเอาแค่นี้พอ น้ำมันน้อยไปมั้งครับตรงนี้ เห็นต้นไทรต้นนี้โตมากครับชอบมาก โอ้ ต้นไทร นี่ครับ ถือว่า เป็นต้นไม้ ที่สัตว์ป่าชอบกินที่สุดครับ จะเป็นลิงกระรอกค่างบางชะนี นกเกือบทุกชนิดนะฮะที่กินผลไม้เนี่ยก็จะชอบมาก ตอนนี้เราอยู่บนถนน ที่ออกมาจากน้ำตกสปันครับ ด้านล่างก็เป็น ชุมชนเป็น ทางค่อนข้างที่จะแคบครับ ต้องขึ้นครับแต่ต้องตีโค้ง สวยงามนะ เดี๋ยวให้เขาดูหลังให้ มีคนดูหลังให้
น้องเหยียบเบรกพอพี่บอมแล้วเนี่ยเอาเบรกยก
เราจะขึ้นเนิน
เอาปล่อยเบรกนะเดี๋ยวมันไม่ขึ้น
ได้ไปเถอะได้เราคิดไปดิได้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 